ตำจิ้มแซ่บๆเลยนะ
พี่น้องเอ้ย คันสิอุอ่อมจ้ำ อย่าสิใส่น้ำหลาย มันสิเป็นเต่งเลงบ่เป็นตาจ้ำ สวัสดีครับพี่น้อง อยู่ทุกมุมทุกแจของโลก ทีมงานสายป่าก็สิมาเฮ็ดหมกหม้อสู่กินครับมื้อนี้ เอาพี่น้องเอา ยาวยาวยาวมาเบิ่งเครื่องปรุงเราครับ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เขาก่อไงวะติดอ่ะ
ปลาน้อย ปลาขาว
คือดับวะ
นี่ก็
โอ้
มียอดบักพริก
อย่างวะ
ยอดบักพริก หอมแดง ผักชีลาว ข่า ขั้นตอนต่อไปก็ลงครกตำเลยครับ
ใครให้กินอ่ะ
พริกแห้ง ตะไคร้ดึกลงไปครับ เดี๋ยวไปตำบัดนี้ ตำก็บ่ต้องให้มันแหลกหลาย เอาพอดีพองามนะครับ บัดนี้ก็หอมแดงกระเทียมครับ ดึกลงไปตำบัดนี้ ใบบักกูดครับ ตำพอมันแตกๆที่หอม
หอมแดง หอมเลยเนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะชอบใจปลามาก
ปลาเดีย
ตัวนิดนึง
นี่ใส่ลงไปจบ
ทานกากเอาเครื่องมาคั่วก่อนให้มันหอม
จัดการ
ไม่มีคนไหนเรา
โอ้ยคั่วแล้วเนี่ย อันนี้เดี๋ยวอันนี้ไปใช่ป่ะหวานแหมาใช่ไหม
นี่ ซื้อตลาดมาเนี่ย เราก็ตำตำน้ำจิ้มแซ่บๆเลยนะ
ใส่ปลาลงไปครับ คั่วนำกัน ให้มันหอม หอมกลิ่นใหม่ๆหน่อย
อะไร
เราไปล้างน้ำอ่ะ
ใส่น้ำล้างครกลงไปให้มันเดือดก่อนค่อยปรุงรสกันบัดนี้
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
พอได้กินได้แล้ว
หม้อเดือดแล้วก็เริ่มปรุงรส
พอดีเลยอ่ะ
ผงนัว
โอ้
ใส่บ่ผงนัวโอ้แม่งใส่เบิดโลด
หมดแล้วเนาะ สายป่า
รสดี ใส่ลงไปรสดี
อะไรเนี่ยมันใส่สายป่า ไอ้ไอ้
น้ำปลาแดก อื้อเอาไปเบิดโลด
เดี๋ยวมันแซ่บ
ปลาหน่อยหนึ่ง
น้ำปลาครับ ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งพอ เราใส่ปลาแดกแล้ว สิสุกแล้วครับ เอาผักใส่บัดนี้ แล้วบักพริก เก็บมาว่าหั้น ใส่ลงไป บึบโลด ผักชีลาว อันนี้ขาดบ่ได้ครับ นี่ผักอีตู่บ้านเรา ถิ่มบึบลงไป
หน้าบ่มีนี่นี่
กดหัวมันมุดน้ำไปนี่ครับ
ส่ำนี้ล่ะพอดีน้ำ ใส่หลาย
ใส่น้ำหลายสิเป็นต้มเด้
คราวเดียวก็ได้กินแล้วเนี่ย นั่นลงพักหมก
น้ำน้อยเปล่า น้ำน้อยเปล่า
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ธรรมดา
สำหรับสำนวน
<laughs> รอแป๊บหนึ่ง ไปกินแน่นอน แซ่บแล้ว
สายป่า
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว โอ้
สายป่า
ชิมรสชาติแล้วจางเค็มก็ใส่ถ้วยแล้วครับบุบลงเลยเดี๋ยวแล้ว เฮ็ดมันง่ายง่ายแบบสายป่าสายป่าน่ะอย่าไปเฮ็ดมันยากเสียเวลา
พวกเรียงน้อย
แล้วแล้วก็มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพู้นล่ะพ้อกันใหม่ สิมาเฮ็ดหยังสู่กินก็ติดตามกันเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ